ครับและประธานจะมอบช่อดอกไม้เป็นเครื่องหมายการขอบคุณนะครับคณะนักร้องจากคณะธิดาพระราชินีมารีนิรมนครับ
ครับหรือคณะพระแม่มารีนั่นเองนะครับ
ขอเชิญผู้แทนครับ
น้องๆที่ได้มามอบบทเพลงให้กับเรานะครับมีชีวิตชีวามีสีสันมีเครื่องเคาะซิสเตอร์นะครับก็เป็นผู้รับ
ครับผม
มอบช่อดอกไม้แทนคณะนักขับร้องจากคณะธิดาพระราชินีมารีผู้นิรมนครับ ท่านอันดับต่อไปนะครับ คณะนักขับร้องคณะพระฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพนะครับ ขอเชิญตัวแทนขึ้นรับ ช่อดอกไม้
ครับผมนี่ก็คือซิสเตอร์ผู้อำนวยเพลงที่เมื่อกี้เราได้รับชมไปแล้วนะครับ
แห่งคำขอบคุณ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เหน็ดเหนื่อยยากเพื่อเรานะครับซ้อมกันอย่างเต็มที่ครับ
ครับ ที่ต้องขอบคุณและลืมไม่ได้เลยนะครับคณะนักร้องจากไตรอสสัมชัญครับขอเชิญ
ไตรอสัมชัญครับแหมจริงๆต้องพูดให้ดูตื่นเต้นไตรอสัมชัญครับ
ดูได้
เราชอบลงโทนเสียงต่ำนะฮะนะครับน้องม.6
ครับผม
นะครับ
ก็มีเสียงแฟนคลับพอสมควรครับ
โอ้ เอ๊แฟน อ๋ออันนี้พื้นที่เขา
อ๋อ
ต้องให้เขา
มาให้กำลังใจรุ่นน้องนะครับ
ครับไตรอสัมชัญอันดับต่อไปนะครับคณะนักขับร้องนะครับจากอาสนวิหารอสัมชัญครับ
โอ้นี่ก็เจ้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับ มารับช่อดอกไม้โดยผู้อำนวยเพลงเองเลยนะครับ
นะครับ วงนี้ก็ไม่เบาจริงๆนะครับคุณเอนะครับแล้วก็มีทีมงาน
ครับผม ก็รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีนะครับ
ครับมีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับ
ครับสำหรับคณะนักขับร้องต่อไปนี่ซึ่งเป็นแขกรับเชิญพิเศษและขับร้องได้อย่างไพเราะเพราะพริ้งเลยก็ว่าได้นะครับจากวงสยามฮาร์โมนีครับขอเชิญครับ
วงอะแคปเปล่า สยามฮาร์โมนีนี่ ดูท่าเธอนะ <laughs> ยังไม่เหนื่อยนะยังไม่เหนื่อยร้องได้อีก10
ยัง
เพลงนะครับ
<laughs>
คณะนักร้องสยามฮาร์โมนีนะครับแล้วก็อีกคณะหนึ่งนะครับซึ่งมีสีสันและมีชีวิตชีวา ครับ โอ้ยังมีก๊อกสองนะ
ดูออกหน้าออกนานะครับ
<laughs> ครับเดี๋ยวมาดูกันครับคณะนักร้อง The Bangkok Voices ครับขอเชิญตัวแทน
โอ้โหเป็นแพทย์เป็นนายแพทย์นะครับนายแพทย์มาเป็นผู้อำนวยเพลงเองเลยนะครับ
รักษาคนโดยเสียงเพลง
<laughs>
ครับแหมของวงนี้
แต่อีกวงหนึ่งที่เราต้องขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับที่มาเปิดและก็ปิดของเราในค่ำคืนนี้นะครับวงดุริยางค์อัสสัมชัญคอนแวนต์ครับ
น้องๆน่ารักครับ ครับขอเชิญตัวแทนนะครับ น่ารักมากนะครับวงนี้ก็ให้ความร่วมมือมาตลอดเลยนะครับแล้วก็ซ้อมอย่างหนักนะครับเพราะว่า ต้องเซิร์ฟให้กับทุกวงเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นบุคคลแล้ว
ครับผม
เราเห็นคนที่เล่นเปียโนแทบจะทุกเพลงเลยนะครับอันนี้เราก็ขอบคุณที่เสียสละแล้วก็ซ้อมอย่างหนักหน่วงให้กับเราครับคุณเมทัศน์ธรรมรงกฎครับ
ครับผมบรรเลงเปียโนได้อย่างไพเราะมากๆเลยนะครับ
พริ้วจริงๆศิลปินหนุ่มไฟแรงอนาคตไกลนะครับ
พริ้วพริ้ว ครับผม
ครับคุณเมทัศน์ธรรมรงค์บทครับ
ครับผมอีกท่านหนึ่งที่เราก็คุ้นหน้าคุ้นตาดีนะออกรายการทีวีและบทสัมภาษณ์มากมายกับบรรเลงพิณแก้วนะครับคุณเชิญ
ไม่ได้ดังในเมืองไทยอย่างเดียวนะครับ
ดังที่อื่นอีก
ทั่วเอเชียและเมืองนอก
ครับ worldwide มากนะครับคุณวีรพงษ์ทวีศักดิ์ครับ
ครับ ศิลปินพิณแก้วหนึ่งเดียวคนนี้นะครับของเรานั่นเอง พี่วีรพงศ์นะครับ พบกับเขาได้หลายที่เหลือเกินนะครับลองติดตามดูครับพี่วีรพงศ์พินแก้วและแน่นอนนะครับผู้มาเปลี่ยนบรรยากาศของเราไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับผม ครับผม
น้องนัททิวไผ่งามงามงามครับ
โอ้โห ประทับใจในบทสัมภาษณ์และก็วิถีทางการดำเนินชีวิตของน้องเช่นเดียวกันนะครับว่าทุกเหตุการณ์ของชีวิตในบ้าน
ครับ
AF หรืออะไรก็ตามมีพระคัมภีร์และมีใส่พระคำอยู่นะครับ
ครับ หน้าตาเหมือนคุณพ่อประชาชาตินิดหน่อยนะ
ตอนไหนครับ
<laughs> ตอนง่วงๆอยู่เลยครับ ครับต่อไปครับคุณ
พรเทพวิ
พรเทพวิชุชัยชานะครับ
ชัยชาญครับผม
อันนี้ก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับก็ซ้อมของวงสยามฮาร์โมนีนะครับ นะครับอาจารย์ท่านนี้ก็ช่วยดนตรีศักดิ์สิทธิ์มายาวนานทีเดียวนะครับ
ครับผม
เหนื่อยอ่อนกันมานะครับแต่ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ถัดไปครับคุณขจรศักดิ์กิติเมธาวินันท์ครับ
ครับผม
อ๋อคนนี้เนี่ย
ผู้อำนวยเพลงท่านแรกเลยก็ว่าได้นะครับ
ไม่ทราบว่าจ้างกันมาเท่าไหร่นะฮะ ครับคุณขจรศักดิ์ครับและท่านสุดท้ายครับพ่อ
และสุดท้ายที่ต้องขอบคุณและลืมไม่ได้นะครับคุณอภิสิทธิ์วงศ์โชติครับ ผู้อำนวยเพลงท่านสุดท้าย ที่เราได้รับชมรับฟังไปแล้วนะครับ
ชนิชานะครับจาตุกัญญาประทีปและครอบครัวบริษัทเอกชัยกลการจำกัดและสุดท้ายคุณสินจิระเสวีนุปพันธ์ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับผู้มีอุปการะคุณในค่ำคืนนี้นะครับ และที่ลืมและขาดไม่ได้อย่าลืมเจ้าภาพนะครับจากอัสสัมชัญบางรักนะครับบรเดอร์อนันต์ก็มานั่งอยู่กับพวกเราในค่ำคืนนี้ขอเสียงปรบมือกับบรเดอร์อนันต์ด้วยเช่นเดียวกันครับอธิการเรียอัสสัมชัญบางรักนะครับ
ครับ Christmas Celebration 2010 Peace and Joy นะครับ
ครับผม
คงจะจบโดยไม่สมบูรณ์แบบไม่ได้ถ้าเราไม่ร้องเพลงร่วมกันนะครับเรา We Wish You Merry Christmas ร่วมกันนะครับส่งความสุขในโอกาสวันพระคริสตสมภพที่จะมาถึงในไม่ช้านี้นะครับแล้วก็
ครับผม ทั้งพวกเราและนักดนตรี
ครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ร้องร่วมกันเลยนะครับ ยืนหน่อยก็ได้ครับยืน สุขสันต์วัน Christmas นะครับ
โอ้
แล้วก็สวัสดีปีใหม่ของน้องทุกคนเลยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับหวังว่าเราคงได้พบกัน
ครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ
ครับขอให้ Christmas ในปีนี้นะครับเป็นปีแห่งสันติสุขและความชื่นชมยินดีนะครับ
ครับผมและอย่าลืมว่าเราจะเก็บความสุขและความชื่นชมยินดีไว้คนเดียวไม่ได้ต้องแบ่งปันความรัก ให้กับทุกๆคนเช่นเดียวกันนะครับ
ครับขอบคุณ ฝ่ายแผนกดนตรีศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็สื่อมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้ร่วมกันจัดงานในค่ำคืนนี้อย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครพลาดหรืออยากตอกย้ำความทรงจำของตัวเองนะครับวันที่ 24 นะครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งช่องไทย PBS นะครับเปิดชมกัน
ครับผมพบกับการเอาบันทึกเทปในค่ำคืนนี้เปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เหมือนว่าท่านผู้ฟังยังไม่อยากกลับนะครับ
ปีหน้าค่อยมาใหม่แล้วกันนะครับ
ก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆทยอยไปนะครับแต่ว่าคิดว่าค่ำคืนนี้คงมีความสุขนะครับส่วนนักร้องของเรานะครับก็เหนื่อยกันนะครับแต่วันนี้ก็หายเหนื่อยนะครับพ่อครับ
ครับผม ครับผมโอ้โหขอบคุณทุกท่านนะครับ ตอนนี้ เนรีนะครับอธิการบ้านกลับไปแล้วเราสามารถถ่ายรูปกับนัททิวไผ่งามได้นะครับ
ครับครับก็เต็มที่เลยเนาะ
เพราะว่าเด็กและอธิการคงกลับไปแล้วป่านนี้พ่อเดาเอานะครับ
ครับครับไปก็คิดว่านะครับค่ำคืนนี้เป็นพิเศษสำหรับสถานเจ้าของสถานที่นะครับอธิการอนันต์นะครับแล้วก็โรงเรียนอัสสัมชัญบางรักนะครับที่ได้ ให้เราได้มาร่วมกิจกรรมในค่ำคืนนี้ต้น Christmas ใหญ่บิ๊กบึ้มนี่นะครับก็จะถูกจุดต่อไปทุกค่ำคืนครับ
ครับผม
สวยงามนะครับก็คงต้องขอให้ท่านเป็นไงครับ
ครับผม ไม่มีใครจะกลับกันเลยเหรอครับ เราอยู่กันทำไมต่อไปครับเนี่ย
ไม่ครับพ่อเพราะว่าเรายังขอบคุณไม่ครบเลยนะครับเครื่องเสียงวันนี้ครับเครื่องเสียงวันนี้จากดาด้าซาวครับ
จากไหนครับ ดาด้าซาวครับขอบคุณเครื่องเสียงที่ไพเราะแล้วก็ทำให้บรรยากาศในค่ำคืนนี้สมบูรณ์เป็นอย่างยิ่งเลยก็ว่าได้นะครับ
ถ้าผมกล่าวขอบคุณใครไม่ครบนี่ต้องขออภัยจริงนะครับเพราะว่ากว่าจะเกิดงานนี้นี่หลายหลายต่อหลายคนเหน็ดเหนื่อยมาร่วมกันนะครับคุณพ่อวรยุทธ์ด้วยนะครับแหมแอบมายืนอยู่ตรงนี้นะครับปรบมือให้คุณพ่อวรยุทธ์หน่อยครับผู้อำนวยการสื่อมวลชนของเรานะครับก็ได้ช่วยกันสร้างสรรค์นะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายแต่ว่าเห็นวันนี้ก็คงจะสบาย
ครับผม ครับผม เป็นปลื้มครับครับผมก็ในค่ำคืนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านอีกสักครั้งหนึ่งนะสำหรับผู้มีส่วนร่วมในการจัดงานในค่ำคืนนี้และขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เราอยู่ร่วมกันตั้งแต่ต้นจนจบและขอให้ความสุขของวัน
ปลาบปลื้ม ครับ
Christmas ในปีนี้ส่งมาถึงพี่น้องและครอบครัวทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับสวัสดีครับ